สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์ผสมกัน นั่นก็คือเจ้าปอมสกี้นั่นเอง ปอมสกี้เป็นสายพันธุ์สุนัขลูกผสม ที่เกิดจากการผสมระหว่างพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้กับปอมเมอเรเนียนครับ เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน ปอมสกี้เป็นสายพันธุ์ค่อนข้างใหม่ครับ โดยเริ่มมีการผสมพันธุ์และเพาะพันธุ์อย่างจริงจังในช่วงปี 2010 ครับ ปอมสกี้เกิดขึ้นจากการต้องการสร้างสุนัขที่มีขนาดเล็กเหมือนกับปอมเมอเรเนียน แต่มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับไซบีเรียนฮัสกี้ครับ เช่น สีขนและดวงตาที่คมชัด ปกติปอมสกี้นั้นจะมีขนาดเล็กถึงกลางครับ โดยน้ำหนักนั้นจะอยู่ระหว่าง 7-38 ปอนด์ ขนของปอมสกี้นั้นมักจะหนาและก็นุ่มฟูครับ ซึ่งสามารถมีสีและลวดลายที่หลากหลายตามลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ครับ ดวงตาของปอมสกี้นั้นมักจะเป็นสีฟ้า สีเขียว หรือว่าสีน้ำตาลครับ และบางครั้งอาจจะมีดวงตาที่มีสองสี ปอมสกี้มีลักษณะใบหูตั้งและหางที่มีขนฟูเหมือนกับปอมเมอเรเนียนครับ ปอมสกี้นั้นมีลักษณะนิสัยที่หลากหลายขึ้นอยู่กับการผสมพันธุ์ พวกเขาอาจจะมีนิสัยขี้เล่นและชอบกิจกรรมเหมือนกับไซบีเรียนฮัสกี้ หรืออาจจะมีลักษณะที่เป็นกันเองและชอบอยู่ใกล้กับเจ้าของเหมือนกับปอมเมอเรเนียน พวกเขามักจะเป็นสุนัขฉลาดครับ และต้องการการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ส่วนการดูแลนั้น ปอมสกี้ต้องการการดูแลรักษาขนอย่างสม่ำเสมอครับ เนื่องจากขนของพวกเขานั้นหนามาก และอาจจะมีการผลัดขนบ่อย นอกจากนี้พวกเขายังต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำครับ เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายและก็จิตใจให้แข็งแรง ปอมสกี้นั้นเป็นสุนัขที่น่ารักครับ และเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเวลาและความสามารถในการดูแลสุนัขอย่างเต็มที่ การเลือกเลี้ยงปอมสกี้ควรพิจารณาในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การฝึกฝน และการดูแลขนให้ดี เพื่อให้พวกเขานั้นมีชีวิตที่มีความสุข และก็สุขภาพดีครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าเกมนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ